สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมาซ่อมเครื่องกดน้ำอัตโนมัตินะครับ คือเครื่องกดน้ำอัตโนมัติเนี้ยผมซื้อมาสักพักนะครับ แล้วก็ใช้งานไป พอใช้ไปปุ๊บปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันกดแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เวลาเราชาร์จตัวสายชาร์จนะครับ เข้ากับตัวเครื่องกดน้ำนะครับไฟไม่ขึ้นเลย บางทีชาร์จก็จะขึ้นเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีแดงๆ แต่ก็กดไม่ติดเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองแกะซ่อมดูนะครับ ว่าจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่านะครับ วิธีการแกะนะครับ ก็จะมีน็อตหัวแฉกอยู่นี้2ตัวนะครับ ให้ถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงฝานี้ออกมานะครับ พอดึงฝาออกมานะครับ ด้านในเราก็จะเห็นแผงวงจรนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นแผงวงจรนะครับ นี่เป็นสวิตช์ที่กดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้กดก็ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองชาร์จดูอีกทีนะครับในชาร์จก็จะมีเป็นสีแดงไฟกระพริบตรงนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มีตรงนี้นะครับ ก็จะมีมอเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นชุดมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ และนี่เป็นแผงวงจรนะครับ แผงวงจรควบคุม เดี๋ยวผมถอดปลั๊กแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ ถอดออก แล้วก็ถอดปั๊มออกนะครับ เพื่อที่จะเอาแบตเตอรี่ออกมาดูนะครับ ตัวแผงวงจรก็จะติดกับตัวมอเตอร์เลยนะครับออกมาแล้วต่อไปนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ อ๋อเจอแล้วครับ สายแบตเตอรี่นะครับขั้วลบตรงนี้หลุดนี่เองครับ น่าจะเชื่อมมาไม่แน่นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมกลับไปดูนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบักกีนะครับ ตัวขั้วลบนะครับ ติดกับแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ วิธีบักกีเชื่อมกับแบตเตอรี่นะครับ ให้เราเอาตะกั่วบักกีนะครับ บักกีไว้ที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ จี้ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้แบตเตอรี่ร้อนเดี๋ยวตะกั่วก็จะละลายติดนะครับ ตะกั่วก็ติดเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไปผมก็จะบักกีนะครับ ตะกั่วติดกับขาของขั้วลบตรงนี้นะครับ นี่ครับผมบักกีติดเข้าไปตรงขาของขั้วลบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเชื่อมบักกีระหว่างสายไฟขั้วลบนะครับ เข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราบักกีเสร็จนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตะกั่วนะครับ ที่มันติดอยู่รอบๆแบตเตอรี่บริเวณนี้ออกนะครับ แล้วก็ลองขยับดูนะครับว่าแน่นไหมนะครับ อันนี้แน่นแล้วนะครับ เชื่อมติดเข้าไปแล้ว ต่อไปผมจะทดลองประกอบกลับเข้าไปนะครับ เอาหันด้านนี้นะครับ ที่เป็นสายไฟอยู่ฝั่งนี้นะครับ หันปั๊มนะครับ ไปทางด้านนี้หันแผงวงจรก็หาตัวเรานะครับ ก็ขันน็อตยึดเข้าไปนะครับ ทั้ง2ตัว แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดดูนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียบสายชาร์จดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบ ไฟสีแดงติดแล้วสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบฝาครอบกลับเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ ก็ประกอบน็อตเข้าไป2ตัวนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ทดลองอีกครั้งนะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการซ่อมเครื่องกดน้ำอัตโนมัตินะครับ ถ้าของเพื่อนๆนะครับ ท่านใดมีเสียก็ลองแกะออกมาดูก่อนนะครับ บางทีอาจจะเป็นที่แบตเตอรี่เหมือนของผมก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ